จ้าหนึ่งเสิร์ฟมา กบเปิดโกมลยกเข้าไปเจ้ากบปักเข้าให้โดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าชิดมงมาโกมลเกี่ยวโกมลยกเจ้ากบมงไปเกี่ยวเอาแล้วยกเข้ามาใหม่ ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห ครับเอาเปิดหนึ่ง โกมลยกเข้าไปเจ้ากบมงเข้าไปเจ้าชิดเกี่ยวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าชิดมงมาเจ้ากบแล้วว่าเปิดเขาเจ้ากบปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสือไปเจ้าหนึ่งเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าให้เรียบร้อย ห้าต่อห้าเจ้าหนึ่งเสิร์ฟมาเจ้ากบเปิดโกมลยกเข้าไปเจ้ากบปักเข้าให้โดนเกี่ยวเจ้าชิดเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเอาเจ้าชิดมงมาโอ้โหมงไม่ข้าม ห้าต่อห้านะครับ โกมลเสิร์ฟไปหนึ่งเปิด ยกขึ้นมาเจ้าชิดปักเข้าให้เรียบร้อย ห้าต่อห้าเอาเสิร์ฟมา เจ้ากบเปิดหนึ่งโกมลยกเข้าไปเจ้ากบมงไปเรียบร้อย ห้าต่อห้านะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงมาเปิด เอายกมงไปเรียบร้อยยังยังอยู่อยู่เจ้าหนึ่งยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดมงมาโกมลเกี่ยวเอายังอยู่เอาไม่อยู่แล้วครับเสีย ห้าต่อห้าเจ้าหนึ่งเสิร์ฟมา โกมลเปิดโกมลยกโกมกบเอาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดมงมาเรียบร้อยเอาแล้ว หกต่อห้านะครับฝั่งเดือนนำอยู่นะครับเจ้าหนึ่งกับเจ้าชิดบางพีน้อยนำอยู่ ทักทายทั้งสามสิบแปดท่านนะครับเอาเซิร์ฟมาโกมลเปิดโกมลยกเจ้ากบปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดมงมาเอาแล้วโกมลยกเข้าไปเจ้ากบมงไปเรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับ
คนนี้ชื่อโฟกชื่อโฟก บอกแล้วว่ามันส่งฟรีเจ็ดสิบห้าดาว
ฟุกไหน ฟุกไหนฟุก ฟุกลูกป๋าป๋าโยเปล่า
โฟกโฟกหรือฟุกเนี่ยโฟกโฟก โฟกมั้ง
จบจากคู่นี้ครับแอดมินแอดมินจะขึ้นต้นมะพร้าวแล้วนะครับ เอาครับเอายกขึ้นมา ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเจ้ากบเจ้าโกมลเจ้ากบมงไป เรียบร้อย เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชิดมงมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้ากบมงไปโอ้โหมงดีนะครับทัดเด็ดลงด้วยนะครับ เอาเสือไปเอาเจ้าหนึ่งเปิดเอาแล้วเจ้าหนึ่งแตกลูกเสิร์ฟเจ้ากบนะวะ เจ็ดต่อหกนะครับเอาแล้วครับ เจ้ากบเสิร์ฟไปเอาทัดเน็ตด้วยเอาแล้วเจ้าหนึ่งยังยกขึ้นมาเจ้าชิดปักเรียบร้อย
มีเออรูปดาวอยู่นะทุกคน
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้ากบมงไปโดนเกี่ยวปักเขาให้เอายังอยู่เอาแล้วมงไปยอดเอาแล้วเจ้าหนึ่งยังอยู่เจ้าชิดปักเขาให้โอ้โห แต้มนี้ สำคัญด้วยนะครับได้แล้วครับแต้มเท่ากันที่เจ็ดต่อเจ็ดเสิร์ฟมา แล้วก็ออกนะครับ อยู่สีสี่หมื่น เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าชีเอายกล้นโกมลยกเข้าไปอยู่ที่เจ้ากบมงไปเรียบร้อยเอาแล้วครับเจ้ากบกับเจ้ากระบวนขึ้นนำไปแล้วครับแปดต่อเจ็ด โกมลเสิร์ฟไป เจ้าชิดเปิด เจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าชิดมงมาข้างหลังเอาแล้วโกมลยกเข้าไปเจ้ากบมงไปโดนเกี่ยวเอาแล้วยังอยู่ยกเข้าไปใหม่เจ้ากบยกล้นเอาแล้วอยู่ที่เจ้าชิดว่าไง ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เจ็ดต่อแปดเอาเสือมาโกมลเปิดเข่าเอายกเข้าไปเจ้ากบมงไปอุ้ยมงดีนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าให้เรียบร้อย เจ็ดต่อแปดนะครับเจ้าหนึ่งเสิร์ฟมา เจ้ากบเปิด โกมลยกเข้าไปเอามงไว้โอ้โหเจ้าหนึ่งเสียจังหวะในการเปิดลูก แปดต่อเจ็ด เอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าชิดมองมาเอาโดนเกี่ยวเจ้าโกมลเจ้ากบโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ เอาเปิด เอายกมงมาโดนเกี่ยวเอาแล้วยกเข้าไปใหม่เจ้ากบมงไปเรียบร้อยโดนเกี่ยวหลังเท้าของเจ้าโกมล สิบต่อเจ็ดนะครับ เปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้ามงมาเรียบร้อย เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟดีนะครับโกมลยกเข้าไปอยู่ที่กบมงไปโดนเกี่ยวมา เอาแล้วยกเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งหล่นหนึ่งยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าให้เรียบร้อย แปดต่อสิบนะครับ โกมลยกเข้าไปอยู่ที่เจ้ากบมงไปเรียบร้อย
วันนี้ โอ้ยพี่กิตติน่ะ พี่กิตตินะโอ้ยขอบคุณค่ะสำหรับห้าร้อยสามสิบดวง
เอาละครับ ปักเขาให้เรียบร้อย
คืนนี้หนูอยู่แบบเรียกถูกจะเรียกตลอด
เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้ายกล้นเอาแล้วอยู่ที่เจ้าหนึ่งยกให้เจ้าชิดบางพีน้อยปักเข้าให้ โอ้โหเอาแล้วครับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบความมันบังเกิดแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกเข้าไปเจ้ากบมงไปเจ้าหนึ่งเกี่ยวเอาเอาวิ่งวิ่งยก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 เอายังอยู่เอาแล้วเอาแล้วเจ้ากบมนยกเข้าไปใหม่ยกล้นเอาเอาเอายังอยู่เอายังอยู่ไม่อยู่แล้วโอ้โห สิบต่อเก้าเจ้ากบ เสิร์ฟไปใหม่อีก เจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเจ้าชิดมงเอา เอาอยู่ไหมเอามงยอดโอ้โหเจ้ากบนะว่ามงยอดฝั่งตัวเอง เก้าต่อสิบเจ้าหนึ่งเสิร์ฟมา เจ้ากบเปิดโกมลยกเข้าไปเอามงไปโอ้โหมงดีนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว คันคันว่ายื่นคันว่ายื่นคันว่ายื่นขอเนี่ยมันมันบ่ได้ดาวมันหรอ เบคแฮมมูได้ว่า กด อันนั้นขาวสะอาดก่อนเพราะว่าเจ้าไปเจ้าเขาออกได้ได้เพจรู้จนว่ามันงุ่มแล้ว มันเพจเจ้าถูกฟ้องเจ้ากู้มาขึ้นได้ สิบเอ็ดต่อเก้า เจ้ากบเสือไป เปิดหนึ่งเจ้าหนึ่งยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดโม่งมาเรียบร้อย เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมา เปิด ยกเข้าไป เอามองโอ้โห ยังไงแม็กดีเซล เอาเปิดหัว เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดเอามงมาโดนแง่งเกี่ยวโกมนยกเข้าไป เอากบ เรียบร้อยขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ สิบสองต่อเก้าแต้มเดียวเกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง เปิด เอายกเจ้าชิดโมงมาเรียบร้อยยังไม่เกมนะครับ เก้าต่อสิบสองนะครับ เจ้าหนึ่งเสิร์ฟมาโปรมนเปิดเอายก เอาเจ้าหนึ่งเกี่ยวออกหลังสนามนะครับ
เปล่าโอ้โหโยงสวยค่ะลูกนี้
เปิดเอาจบเกมนะครับเจ้าหนึ่งวิ่งไม่ทันลูกโอ้โห